ตอนนี้บ่าวอีทมาใส่ข้าวสาลีครับพี่น้อง มาใส่ข้าวสาลี เพื่อนำไปส่งที่จังหวัดอุบลครับผม เขาจะนำไปเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ครับผม มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าตัวแม่ของผมจะตักกี่ตัน จะตักกี่บ่วงวะพี่น้อง จะตักกี่บุ้งกี๋ครับผม ตัวแม่ของผมบรรทุกได้ 13 ตันครับผม ตัวลูก 18 ตัน 500 รวมแล้ว 31 ตัน 500 ครับพี่น้อง สามบ่วงเลยครับพี่น้อง บ่วงที่ 3 <laughs> หรือว่าบุ้งกี๋ที่ 3 นั่นเองครับผม แมคโครมือยางยาวพี่น้อง มือยาวมาก ฝนก็ตกพี่น้อง ทุลักทุเลขนาด บ่าวอีทคลุมผ้านำกับบ่ทันครับผม ดีแต่ว่ายกดำไว้กระบะแห้งแล้วครับผม ฝนหยุดตกประมาณชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง กระบะแห้งแล้วครับผม เขาก็เริ่มตักแล้วครับผม ตักที่เท่าไหร่แล้วพี่น้อง ตักที่ 5 แล้วบ่เนี่ย <laughs> ว่ามันนกอันว่านกเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่านกกระยาง นกกระยางคอยาว ชอบกินปลาด้วย คอยางยาว <laughs> โอ้ เป็นตาแนมเห็นดีเนาะพี่น้องเนาะ ยาวมากครับผม เราย่านมันหนักหนาโพดบ่พี่น้อง เวลาเราตักขึ้นมา เราจะโรยจากข้างหน้าไปข้างหลังครับผม บ่าวอีทอาจจะเว้าติดๆขัดๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นอนน้อยแต่นอนนะครับผม ออกจากโคราชเมื่อวานนี่ประมาณ 2 ทุ่มนะครับผม ถึงแหลมฉบังประมาณ 7 โมง 8 โมงครับผม ลงเสร็จก็ตีจากแหลมฉบังมาพระประแดงพี่น้อง ประมาณ 100 กว่ากิโลครับผม มาถึงนี่ประมาณตอนเที่ยงครับผม ก็ยังเบลอๆอยู่พี่น้อง เบลอนอนอยู่ครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับผมเด้อ พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทเด้อครับผมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผม โอ้ ฝีมือขนาดพี่น้อง โรยมาจากข้างหน้าเลยครับผม โรยมาจากข้างหน้าเลย จักบ่วงแล้ว บ่าวอีทก็บ่ได้นับเลยครับพี่น้อง <laughs> นับซอยกันเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไอ้ตัวแม่ตักเสร็จจะได้เดินดูรอบรถครับผมว่ามีรอยรั่วตรงไหนไหม ถ้ามีฮอยรั่วก็แก้ไขเฉพาะหน้าพี่น้อง เอาผ้าเทปติดครับผม บ่าวอีทซ่อมตะแกรงมาอย่างดีพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ห่อผ้าข้างในครับผม นี่ครับพี่น้อง เม็ดข้าวสาลีก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตอนนี้กำลังเริ่มตักตัวลูกครับผม กำลังเริ่มตักตัวลูกแล้ว ตักขึ้นมาจากโป๊ะแบบนี้ครับพี่น้อง อันนั้นคือเรือโป๊ะเพิ่นกำลังตักอยู่ครับผม บ่วงที่ 3 แล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้ฝาท้ายบ่าวอีทฮั่วครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้ขันน็อตเข้าไว้ครับผม คิดว่ามันจะบ่ดันออก ที่ไหนได้ ตักเสร็จขยับมาน้อยเดียว ฝาท้ายอ้าออกเลยครับพี่น้อง มันดันครับพี่น้อง มันบ่แน่นนะครับพี่น้อง มันบ่แน่นคือกากถั่วครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นเม็ดใครเม็ดมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม แสงสว่างก็บ่หลาย แบบเสี่ยงไปด้วยครับพี่น้อง ไม่ได้ปิดผ้าครับผม จะวิ่งไปชั่งไปเทียบน้ำหนัก ถ้าขาดก็กลับมาเติมครับผม ถ้าเกินก็มาตักออกครับผม แต่ส่วนมากเพิ่นจะบ่ใส่ขาดหรอกครับ แต่ส่วนมากเพิ่นจะบ่ใส่เกินครับพี่น้อง ส่วนมากจะขาดไว้ก่อนครับผม เพื่อกลับมาเติมนั่นเองครับผม โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับผมเด้อ บ่าวอีทนอนหน่อยครับผม สมองยังเบลออยู่ครับผม สมองไปแล้วครับตอนนี้ บ่าวอีทขึ้นเสร็จนี่ก็ต้องอาบน้ำ คลุมผ้าเสร็จอาบน้ำ เดินทางต่อเลยนะครับพี่น้อง ปลายทางจังหวัดอุบลครับผม จากนี่ประมาณ 500 หรือ 600 กิโลประมาณนี้ครับพี่น้อง ประมาณ 600 กิโลเลยครับผม จากพระประแดงถึงจังหวัดอุบลครับผม ต้องถึงจังหวัดอุบลตอนเช้าครับผม พรุ่งนี้ลงเสร็จก็รับงานต่อครับผม ยังไม่ทราบว่าจะได้งานอะไร โอ้ เพิ่นโรยให้อย่างฝีมือเลยครับพี่น้อง อย่างฝีมือเลย คือระทึกใจแท้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีทเนาะ คลุมผ้าก่อนบ่ครับผม แต่ฝนสิตกห่ำเด้ แต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้อง จะแล่นไปเทียบน้ำหนักเลยครับผม ถ้าขาดก็กลับมาเติมครับผม เป็นตาขับม่วนเนาะพี่น้องเนาะ คอยาวๆ ว่านกกระยางคอยาว หากินปลานำบ้านเฮาโลด หากินปลาขอนนำบ้านเฮา <laughs> มีกล้องพร้อมเด้อพี่น้อง นะ เอาเปาะอยู่นะ มีกล้องพร้อมครับผม เห็นบ่พี่น้อง อยู่ใต้บูมเพิ่นนะครับผม อันนั้นคือกล้อง ตะเปาะอยู่ บ่วงอย่างใหญ่พี่น้อง จนเลยโรยไปครับผม เนื่องจากว่ามันเต็มกระบะครับผม มือแมคโคร งานงอกแล้วครับพี่น้อง นกกระยางคอยาวเฮ็ดผมแล้ว เฮ็ดผมแล้ว <laughs> เกินพี่น้อง ตัวแม่เกิน 4 ตัน ตัวลูกเกิน 3 ตันครับผม <laughs> เกิน 7 ตัน โอ้ บ่อยากเว้าเลยพี่น้อง งานงอกครับผม นี่ๆ ข้างรถบ่าวอีทหัว รั่ว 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 ตอนนี้กำลังตักตัวลูกออกครับพี่น้อง ตัวลูกเกิน 3 ตันครับผม ตัวแม่เกิน 4 ตัน พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว โอ้ย หลายรอบแล้วเนาะบ่าวอีทเนาะ ฝนก็แฮงสิตกพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเบิดละ นกกระยางคอยาวเฮ็ดบ่าวอีทเลย <laughs> โอ้ กำลังย่องอยู่ว่าปกติเพิ่นตักบ่เคยเกิน ส่วนมากมีแต่ขาดไว้ท่าเติมผมว่า ไปเทียบน้ำหนักกันเลยครับผม ตอนนี้บ่าวอีทเลยทำการคลุมผ้าใบเสร็จแล้วครับผม คลุมผ้าใบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไป บ่าวอีทพาเดินตรวจรอบๆ ครับผม ตรวจความเรียบร้อย เรามัดดีทุกจุดหรือเปล่า มีตรงไหนรั่วหรือเปล่า เราต้องเช็คให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ก่อนที่จะทำการเดินทางครับผม บ่าวอีทยังเหลือติดซีลครับพี่น้อง บ่าวอีทกำลังอาบน้ำแล้วครับผม ตาโกนเบิด เมื่อคืนบ่ค่อยได้นอนพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าวนำเที่ยวครับผม นี่แหละชีวิตคนขับรถพี่น้อง ตรวจทุกจุดครับผม ว่ามีจุดไหนที่เราลืมมัดหรือเปล่า มัดดีบ่ หางเหิงนี่พี่น้อง เราต้องเช็คด้วยครับพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ที่ชักร่องน้ำครับผม นี่พี่น้อง ถ้าเฮาบ่มัดผ้าใบ เฮาก็จะตกตรงอยู่กลางแล้วพี่น้อง น้ำก็จะขังที่ ถ้ามีรอยรั่ว น้ำก็จะเข้าไปโดนสินค้าของเราเสียหายครับผม ก็เช็คประมาณนี้ครับผม โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวอีทขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับผม ขอบคุณครับ